คุณกำลังมีปัญหามีดในครัวใช้งานลำบากอยู่ใช่หรือไม่ FreeFire Direct ภูมิใจเสนอ มีดแอดโดมิเนเซอร์ใช้งานง่ายคมและทนทานวัสดุทำจากอะดาเมนเทียมและไวเบเนียมส่งตรงจากนครวากาดา คุณลองทดสอบด้วยตัวเองสิซาร่าแล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะฉันขอลองดูก่อนนะจอร์จว้าวตึ๊ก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 ดูของผมซะก่อนว้าวตึ๊ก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 วัตตา เอาไปเลย นี่ไง โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยฟุบโอ้เฮ้ยแดกซะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปจากปกติราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่ขายนะครับผมโทรมาตอนนี้ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณโทรสั่งตอนนี้รับฟรีปากกาหัวไฟลายโดราเอมอนด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดโทรมาที่เบอร์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง หก แปด สาม สี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับสวัสดีพี่น้องและเยาวชนชาวไทยเหล่าเจไดผู้ใช้พลังฟอสในการเล่นเกมทุกท่านเลยนะครับผมคุณอยู่กับผมในเกม FreeFire Battle Royale ภารกิจในวันนี้ก็คือก้าวตามความฝันเพื่อเป็นราชาอันดับหนึ่งแห่งเกาะสวรรค์ให้ได้ มาดูซิว่ามือใหม่อย่างผมจะสามารถทำความฝันนั้นเป็นจริงได้หรือเปล่าขอเป็นที่หนึ่งของโหมดโซโล่หน่อยเถอะอยากได้มากเลยนะ โอเคใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้พลังไปกับคุณทุกที่แรกตาซอยห้าบาทไป โอ้ขอบ้างเถอะที่หนึ่งอ่ะผมได้ที่สองมาสี่ตาติดแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาตรงนี้ละ ฟูบเดินหน้าเต็มกำลังฟุบ ฟับพอให้วิ่งสิครับไม่ต้องรอให้ใครมาตัดลิบบิ้นเลยได้แล้วปืนปออือนอปืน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  โอเค เดี๋ยวเติมแม็กให้มันเต็มกัน <coughs> ขออภัยครับผม ฟาบ เฮ้ยอย่าเพิ่งมีใครมาบูนะ เฮ้ย ฟับฟับฟับเฮ้ยเฮ้ยอือหือ ลีโอเนลเมสซี่เฮ้ย เอาแต่หัววันเลยนะอะไรครับเนี่ย ไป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 ผมจะตั้งใจให้ได้ครับเฮ้ย หือ ทำไมมันรีบเป็นจังวะนี่ไงเรานี่ไง นี่ยังลากเป้าไม่ค่อยถนัดเลยวะ เรียบร้อย ไหนดูซิพ่อหนุ่มพกอะไรมาบ้างอะ เพื่อความสบายใจหมอบเก็บ ไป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  เราต้องทำให้ได้เราต้องทำให้ได้ ปุ๊บปุ๊บ ฮันแน่เจอแล้วสิบสองนาฬิกาปึ๊บอืออืออือถึงไหมระยะนี้ถึงไหมจ๊ะ ไม่ต้องใส่สโคป ไม่ถึงว่ะเดี๋ยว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  กระสุนหมด นี่เรา อือ หมดหมดกันกระสุนฉัน เฮ้ย นี่อะไรอ่ะเขามีไว้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังดีกว่า โอ้ตื่นเต้น มีการปะทะกันนี่ว่ะ อือหือทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยว่ะ กลับตัวก็ไม่ได้เดี๋ยวก่อนกูหมอบดีกว่า ขอเป็นไอ้หนุ่มพันมือกัน เฮ้ย ให้กูเสร็จก่อนก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เราจะหนีไปไหนเล่า เฮ้ย นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวสิ พี่เบิร์ดจัดให้พี่เบิร์ดรักทุกคนเลย โอ้ยิงแล้วจะหนีสิวะ คนกำลังขี้จะสุดแล้วมีคนเคาะประตูเรียกแกจะรู้สึกยังไงอ่ะ เอามาให้หมด เฮ้ยเราอยู่ในวงนี่วะ เฮ้ย ไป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 ฮัชโช สิบสองได้ไอ้นั่นแน่ เอเคแม่ง ยังโหดสัตว์ โด เอาเราพักพวกไปต่อ ผมซีเรียสมากเลยเนี่ยแมตช์เนี่ย สามตาแล้วท่านผู้ชมได้ที่สองแล้วโอ้โห โอเค มันต้องมีสักวันละนะวันนี้แหละ เดี๋ยวก่อนครับขออนุญาตปรับปุ่มแป๊บหนึ่งผมยัง หาความไวที่เหมาะสมกับตัวเองไม่ได้เลยนะฮะ ใครมีสูตรคอมเมนต์บอกเลยนะครับผม โอ๊ย โอ้ยอะไรกับชีวิตกูนักหนาเนี่ย เฮ้ย นี่ไงเอาไปสิ จะหนีทำไมเฮ้ย ไม่เคยได้ทำอะไรที่แบบ นี่แหละครับการจะก้าวเป็นที่หนึ่งมันต้องมีอุปสรรค เฮ้ย ไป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  เหลือยี่สิบหกคน เฮ้ยอะไรแวบๆไกลๆ อือจะถึงไหมวะ เอ เค ระยะไกลครับโค้เขาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลากนิ้วกัน มันไม่ smooth เลยว่ะ โค้เขาให้โค้เข้าไป โค้เข้าไปดิ ใส่ยังไม่ได้ว่ะ ไม่ถึงแน่เลยอ่ะ อืมอืมโอ้โห ไม่เรา โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ เอ เค สองระยะนี้ได้ด้วยอ่ะ จ้าเอ๋จะวิ่งไปไหน เฮ้ยมันไม่ได้ยิงกับเรานี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงใครวะ นี่ไงโอ้โหเจอแล้ว เอาไปดิ มาชอบมากเลยวิ่งประกบคู่ยิงเนี่ยนี่ไง ตามกันไปซะ ขอพันแขนก่อน เฮ้ย จะมีไหมไหมเนี่ย เอาเลดโซนอีกโอ้โหกูชีวิต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันขวากหนามจังเลยวะ เฮ้ย มีการบวกข้างหน้านี่วะ โช เห็นแล้ว จัดไป เอ เค สามสิบ สามสิบหลาอืออือ อือ ซอยซอยนิ่งๆลูกอย่าไปรัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือเรียบร้อย โต้ เอ เค ยิงระยะไกล เดี๋ยวกันขอพักหายใจหายคอกัน เฮ้ย มา มีใครอยากลองเพลงดาบไร้น้ำใจของสำนักฉันบ้างไหม ฟุบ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  โอเคโอ้เราอยู่กลางวงสวยแต่เพ่เฮ้ย อ้าวบวกกับใครอยู่อะ ขอแจมหน่อยดิหือ เอ เค นัดเดียวรู้เรื่องเลยมั้งน่ะ เฮดโจไหนยังมีตัวหนึ่งแน่ จ้าเอ๋ บวกกับใครอยู่จ้า นี่เรา นี่ไงนี่ไงโอ้โหเฮ้ยแม่งยิงกับสไนเลยว่ะ โอเคเกมนี้แม่งโคตรนิ่งเลยนะครับผม เดี๋ยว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  เฮดโช อืมอืมอืม เข้าไหม เข้าไหมล่ะพี่ ลากไปลากไป เข้าไหมจ๊ะโอ้โห ตอนนี้ผมโคตรซีเรียสเลยนะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้มันต้องหนีใครแน่เลย อยู่ไหนเจ้าพ่อหนุ่ม เอา เอาสักปืนดิพ่อ ฟับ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  ไว้ใจได้เลยนะฮะ เอ เค กระบอกนี้อ่าเจอแล้ว ไหนอ่ะ โอ้ยมันกำลังบวกกันอยู่เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอแม่งบวกกันเสร็จก่อน เรียบร้อย ไหนวะ เฮ้ยเชลเห็นแล้วเห็นแล้ว อือหือ เอาดิเอาดิเอาดิชีวิตกูไม่มีอะไรจะเสียแล้วอืมอืมอะไรครับเนี่ย ฮู้ เฮ้ยเชฟ เก็บกระสุนกัน รู้สึกกระสุนเกมนี้แม่งหายากว่ะ เฮ้ย ไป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  เฮ้ยเฮ้ย อือหืออือหืออือหือ อือหือเอา เอ็ม สิบหก ก็ไปเซ่ ชอบอยู่สองปืนนี่ครับ เอ็ม สิบหก กับ เอ เค เนี่ย เอาละเว้ยสี่คนละตึ๊ดดูตึ๊ดดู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 ตึ๊ดดูตึ๊ดดูเพื่อน้องเมียกูจะสู้สังชนฝา เจอแล้วฟุดุบ อ่า เน้นๆจะพี่จ๋าอืม เอาละเว้ย เอาแล้วครับผม เดธแมทแล้วคราวนี้ ไหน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  อู้ตื่นเต้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามกูมาวะ เช พอชบ ต้องหมอบมันต้องหมอบซุ่มแน่เลยวะ เฮ้ยโช เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอือ ไม่ หลบเหลี่ยมอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หัวโผล่แล้วหัวโผล่แล้ว ไหนอะ มาป่ะ ไม่มาเหรอ มาไม่มาเสิร์ฟให้ถึงที่ อยู่ไม่ไกลแล้วครับที่หนึ่ง โหมาดิ มาดิ เอาละวะ ใครจะอยู่ใครจะไปวันนี้แหละรู้เรื่องกันเลย ไหน ออกมาดิวะ เฮ้ยเช เฮ้ยเช อือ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 หืออือหือ มามามา เอ เค ดีกว่ารู้เรื่อง มา ไหนวะ เซ่มาเซ่ นี่ไงนี่ไงโยนมาเลยอือหืออือหืออือหืออืออือหือโอ้ย โอ้ย อะไรวะทียิงไกลๆแม่งยังโหดเลยทียิงจ่อๆแม่งไม่เข้าโอ้ยดูมันทำดูมันทำ อืม โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมเกมจบแล้วก็จบกันไปนะจ๊ะ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของผมนะครับแต่ว่าชีวิตก็ต้องก้าวต่อไปนะพี่ตูนเขาบอกไว้อะ ครับผมก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของผมในวันนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดไปนะครับผมสิบนิ้วน้อยๆนี้ขอกราบขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยและหากคุณชมคลิปของผมแล้วรู้สึกว่าชอบและรู้สึกว่าคลิปของผมเนี่ยมันคุยกับคุณนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใน อี พี หน้าต่อไปด้วยนะจ๊ะ เล่นเกมรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอย่าให้เกมดีๆเหล่านี้มาทำลายมิตรภาพของเราได้สุดท้ายนี้กับผมเกมมิ่งคาเฟ่ต้องขอกล่าวคำว่า เมืองไทยสบายดีพี่น้องสวัสดีครับผมและมาเอาใจช่วยผมอีกครั้งใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับโบยา